สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูว่านตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าว่านเพชรไพรวัลย์ ว่านอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าเพชรทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเพชรใหญ่เพชรน้อยเพชรม้าเพชรนารายณ์ เพชรไพรวัลย์ อะไรพวกเนี้ย ถ้าขึ้นชื่อด้วยเพชร สรรพคุณอย่างหนึ่งที่จะต้องมีแน่ๆก็คือเรื่องของการป้องกันภัยหรือการคงกระพันนะคะ จริงๆเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามี เพชรไพรวัลย์กับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็มาสังเกตความแปลกตรงที่ว่า ครีบใบอะค่ะ หรือขอบใบเนี่ย มีสีขาว ซึ่งก็ทำให้เราค่อนข้างแปลกใจว่า ยังไงอะไร ก็ค้นตำราดูได้3เล่มนะคะ เล่มแรกเป็นตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธี พูดถึงเพชรไพรวัลย์เอาไว้นะคะ ท่านบรรยายเอาไว้ว่าว่านเพชรไพรวัลย์ วันนี้ท่านเขียนด้วยวอแหวนไม่หันอากาศนอนหนูนะคะ วันเดือนปีตรงๆเลย ใบต้นหัวคล้ายว่านเพชรใหญ่ เดี๋ยววันหลังเราจะเอาว่านเพชรใหญ่มาเทียบ ใบเขียวและหนากว่า ดอกเหมือนดอกผกากรอง มีสีขาว ดอกหอมเหมือนดอกกระถิน เราเพิ่งรู้ว่าดอกกระถินหอมแฮะ คนอื่นว่าไงคะ ดอกกระถิน มีกลิ่นยังไง ถ้าผู้ใดปลูกว่านนี้ไว้ท่านจะมีลาภและใช้ในทางเมตตามหานิยมดียิ่งนัก และยังใช้ในทางคงกระพันชาตรีอีกได้อีกด้วย ยังไม่มีการระบุถึงขลิบขาวนะคะ ในตำราเล่มนี้ ทั้งที่จริงๆแล้ว เรื่องของขลิบขาวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไพปลุกเสกหรือเป็นว่านมหาจักรพรรดิเนี่ย จะต้องถูกระบุเอาไว้ทันที อาจจะใช้คำว่า มีใบมีทางสีขาว ครีบสีขาว หรือมีแถบสีขาวขึ้นที่ใบอะไรเงี้ย สรุปว่าในตำราของอาจารย์ชั้น ท่านไม่ได้ระบุเรื่องของแถบสีขาว เรามาดูตำราเล่มต่อไปกัน เล่มต่อไปเป็นตำราคุณลักษณะและวิธีปลูกว่านของอาจารย์เลื่อน กันหะกาญจนะนะคะ ซึ่งจริงๆท่านรวบรวมตำราเก่าเอาไว้ในนี้ประมาณ9เล่ม ท่านได้พูดถึง ว่านเพชรไพรวัลย์เอาไว้ดังนี้ ลักษณะต้นใบหัวคล้ายว่านเพชรใหญ่ แต่ใบเขียวและหนากว่า ดอกเหมือนดอกผกากรอง มีสีขาวหอมเหมือนดอกกระถิน ก็แสดงว่าท่านลอกมาจาก ในข้อมูลคำบรรยายนี้ลอกมาจากตำราของอาจารย์ชั้น ประโยชน์แบบเดียวกันเป๊ะ การปลูกใช้ดินปนทรายปลูกอย่ากลบหัวว่านให้มิดควรมีโผล่พ้นดินบ้างดินที่กลบอย่ากดให้แน่น เวลารดน้ำจะได้ซึมลงดินได้เร็ว หากกดดินแน่นจะทำให้น้ำชุ่มหัวว่านอยู่นานเกินควร หัวว่านจะเน่าตายเสียก่อนน้ำที่รดเสกด้วยนะโมพุทธายะ3 ครั้งเสมอทุกวัน สรุปก็คือตำราของอาจารย์เลื่อนนี้ ในหัวข้อของเพชรไพรวัลย์ อ้างอิงมาจากตำราอาจารย์ชั้นนะคะ เพราะเหมือนกัน เรามาดูตำราเล่มต่อไปนะคะ เล่มนี้เราไม่มีไฟล์ เราไม่มีหนังสือ แต่เรามีไฟล์ PDF เป็นตำรา คู่มือดูว่านของสมาคมว่านแห่งประเทศไทย เล่มนี้ผู้เรียบเรียงคืออาจารย์โอภาสขอบเขต ซึ่ง ท่าน ไปศึกษาข้อมูลมาจากลังว่านของอาจารย์หล่อขันแก้วนะคะเซียนว่านชื่อดัง เรามาดูว่าท่านพูดถึงว่านเพชรไพรวัลย์ไว้ว่าอย่างไรนะคะ ท่านบรรยายเอาไว้ว่า ว่านเพชรไพรวัลย์ลำต้นเป็นเหง้าใต้ดิน ลักษณะกลมขนาดเล็ก สีน้ำตาลอ่อน เนื้อในของเหง้าสีน้ำตาลมีกลิ่นหอม ก้านใบสีเขียว ด้านในเป็นร่อง ด้านในของก้านใบนะคะ เป็นร่อง ด้านนอกกลมนูน กาบใบสีเขียวอบหุ้มเป็นลำเล็กน้อย ใบรูปรียาว ปลายใบแหลม โคนใบแหลม ขอบใบ เป็นลอนคลื่นเล็กน้อย มีขลิบหรือแถบสีขาวอมเหลืองนี่ลักษณะนี้มาโผล่ที่ตำรานี้นะคะ บริเวณปลายใบเว้าลึกเล็กน้อย อันนี้เราไม่เข้าใจนะ เว้าลึกเล็กน้อยคืออะไร เส้นกลางใบทางด้านบนเป็นร่องด้านล่างเป็นสันนูน อันนี้มันเป็นปกติของ ว่านทุกตัวนะคะ ที่เส้นกลางใบข้างในเขาจะเป็นร่อง แล้วด้านล่างจะเป็นสันนูน อันนี้ไม่ได้ช่วยแยกอะไร การใช้ประโยชน์ปลูกไว้ กับบ้านเป็นมหามงคลที่จะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรือง เป็นว่านที่หายากมาก อีกที่สุดอีกชนิดหนึ่ง ว้าว เท่ากับเราฟุกได้ว่านหายากมากที่สุดในสมัยของอาจารย์โอภาสอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ร้านที่ร้านไม่มีแบ่งขายนะคะ เพราะมีอยู่กระถางเดียว <laughs> ขอเก็บไว้เป็นมหามงคลตามตำราว่าก่อน ใครที่มีก็ส่งเสียงเล่าสู่กันฟังมั่งเนาะ แต่อันนี้ไม่ได้มีคาถากำกับ ในการขอนะคะ แต่มีคาถากำกับในการรดน้ำเหมือนกับว่านตัวอื่นๆ คือนะโมพุทธายะ3จบในการรดน้ำทุกๆครั้งเนาะ ใครมีเก็บไว้ถือเป็นว่านมหามงคลที่หายากอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ สรุปแล้วก็คือขลิบขาวมาปรากฏอยู่ในตำราของอาจารย์โอภาส ซึ่งเกิดจากคำอธิบายของอาจารย์หล่อขันแก้วเนาะ ใครมีประสบการณ์ยังไงเกี่ยวกับว่านตัวนี้หรือมีว่านตัวนี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้ แต่ว่าทางร้านยังไม่มีจำหน่ายนะคะ ใครที่จะหาเก็บก็ดูง่ายว่านที่มีพวกแถบขาวขีบขาวนี่ถือเป็นว่าน ที่ดูง่ายค่ะ คือเขาก็ต้องมีอ่ะ <laughs> บางคนเรียกว่านตัวนี้ว่าเพชรน้อยตัวเมีย ก็ว่ากันไป เดี๋ยวเรื่องเกี่ยวกับเพชรน้อยและเพชรใหญ่เดี๋ยวเราจะ เอาต้นมาเล่าถึงในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของร้านวรากรสมุนไพรแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมเรามาโดยตลอดขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่อุดหนุน ร้านเรามาอย่างสม่ำเสมอยาวนานถึง 11 ปีกว่าเข้าแล้วที่เราขายว่านและต้นไม้สมุนไพร ในโลกออนไลน์ก่อนที่จะมี Shopee และ Lazada นะคะ ขายมาตั้งแต่สมัยเว็บนานาการ์เด้น ก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมคลิปของเราในตอนต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ